สวัสดีค่ะ พบกับ Ngamcheewa Channel อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาทำเมนูมอคค่าปั่น เป็นเมนูที่ลี่ชอบมากที่สุดในกาแฟสดเลย ก็คือมอคค่านะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เมล็ดกาแฟสดเราใช้ของดอกกาแฟนะคะ สั่งที่เพจดอกกาแฟชุมพรได้เลยกิโลกรัมละ สามร้อย บาท น้ำร้อนเอาไว้สำหรับสกัดกาแฟนะคะ ถ้าเกิดเราใช้น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ย มันจะสกัดได้ช้าเกินไปค่ะ ครีมเทียม Dreamy ห่อสีฟ้าราคา หกสิบห้า บาท หนึ่ง กิโลกรัม น้ำตาลทรายแดงมิตรผลหรือน้ำตาลอ้อยน้ำตาลเฉาก๊วยนะคะ กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท น้ำตาลทรายขาวมิตรผลลี่ซื้อมาแบบเป็นถุง หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ แล้วค่อยมาเทใส่ในขวดถุงละ ยี่สิบสอง บาท นมข้นจืดฟอลคอนกระป๋องละ สิบเจ็ดจุดสามสาม บาท ซื้อเป็นแพ็คหกกระป๋องค่ะ นมข้นหวานฟอลคอนซื้อเป็นแพ็คเหมือนกันตกกระป๋องละ สิบเจ็ดจุดสามสาม บาท ผงโกโก้ชอบใช้ของชานครค่ะ เพราะว่าหอมมากแล้วก็รสเข้มด้วยกิโลกรัมละ สามร้อยสามสิบ บาท สั่งได้ที่เพจชานครเลยค่ะ ผงปั่น Frappe สำหรับกาแฟสดปั่นควรใช้นะคะ เพราะว่าน้ำกาแฟจาก Moka pot มันร้อนมาก ตัวนี้จะช่วยให้ละลายช้าลงค่ะ อย่างแรกเลยเมื่อมีลูกค้ามาสั่งกาแฟสดปุ๊บให้เราอะวิ่งมาเปิดเตาก่อนเลยนะคะ เพื่อที่เตาจะได้ร้อนทันเมล็ดกาแฟยี่ห้อนี้จะเป็นอาราบิก้าผสมกับโรบัสต้า สูตรนี้เราต้องการใช้ที่ สามสิบ กรัม หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่ง ช้อนแกงเนี่ยประมาณ สิบ กรัมนะคะ ดังนั้นก็ใช้ประมาณ สาม ช้อน แต่เพื่อความชัวร์เนี่ยลี่แนะนำว่าให้ซื้อเครื่องชั่งดีกว่านะจากนั้นก็บดเมล็ดกาแฟใครมีเครื่องบดอยู่แล้วก็ใช้ได้เลย หรือจะใช้โถบดพริกแห้งแบบนี้ก็ได้นะคะ กดเบอร์ ห้า นับในใจประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบ ค่ะ ให้บดละเอียดกว่าเม็ดน้ำตาลทรายนิดนึง ถ้าเกิดบดหยาบไปกาแฟก็จะจืด แต่ถ้าบดละเอียดเกินไปน้ำกาแฟก็จะดันไม่ขึ้นค่ะ ละเอียดแล้วก็หมุนโถปั่นออก จากนั้นก็เกลี่ยกาแฟที่ติดอยู่ตรงฝาออกมาให้เกลี้ยงๆด้วยนะคะ ให้ได้ความละเอียดประมาณนี้ค่ะเทกาแฟบดใส่กรวยกาแฟหรือบาสเกตของ Moka pot เขย่านิดนึงนะคะ เพื่อให้ผิวหน้ากาแฟเนียนเรียบเสมอกัน เกลี่ยกาแฟที่ติดโถออกมาให้เกลี้ยงๆเลยเขย่าเขย่านิดนึงนะคะ ให้กาแฟสม่ำเสมอกัน จากนั้นก็ใช้ช้อนค่ะ กดเบาๆไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะคะ ปาดเบาๆให้ผิวด้านบนเนียนเรียบเสมอกันก็พอ เทน้ำร้อนจัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร จากนั้นก็นำน้ำร้อนไปเทใส่หม้อต้มของ Moka pot เตรียมผ้าชุบน้ำไว้ผืนหนึ่งนะคะ วางกรวยกาแฟลงไปแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำจับที่ฐาน เพราะตอนนี้ฐานจะร้อนมากๆเลยหมุนส่วนที่เป็นกาด้านบนให้เข้าล็อกเกลียวแน่นพอดี ถ้าเกิดแน่นเกินไปตอนถอดล้างจะแกะยาก แต่ถ้าเกิดหมุนหลวมเกินไปน้ำกาแฟจะกระเด็นออกด้านข้างแทนที่จะขึ้นมาด้านบนค่ะ วาง Moka pot บนเตาไฟฟ้าที่ร้อนพร้อมใช้งานแล้ว จนกระทั่งกาแฟเดือดก่อนเดือดเนี่ยเราจะได้กลิ่นหอมๆของกาแฟเนี่ยลอยฟุ้งออกมาก่อนเลยค่ะ เทน้ำกาแฟที่สกัดได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร อันนี้แล้วแต่ Moka pot แต่ละรุ่นด้วยนะ เติมน้ำตาลทรายแดง สองจุดห้า ช้อนชาก็คือ สอง ช้อนชาครึ่งค่ะลี่จะชอบตักน้ำตาลทรายแดงพูนขึ้นมานะคะ น้ำตาลทรายขาวมิตรผลเราใช้แค่ หนึ่งจุดห้า ช้อนชานะคะ หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง ส่วนน้ำตาลทรายขาวลี่จะไม่ค่อยชอบตักพูนเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวมันจะหวานแหลมไป ครีมเทียมเราใส่ที่ สาม ช้อนชาพูนๆเลยค่ะ เนื่องจากว่ากาแฟก็ขมโกโก้ก็ขมนะคะ ครีมเทียมจะเป็นตัวช่วยทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นค่ะ ผงโกโก้ของชานคร ถ้าสมมติใครที่เน้นกาแฟเป็นหลักเนาะ เราก็จะใช้ผงโกโก้แค่ หนึ่ง ช้อนชาแบบพอดีอะค่ะ ไม่พูนมาก แต่ถ้าใครที่ชอบแบบเน้นโกโก้หนักๆเข้มๆนะคะ เราก็จะใส่ไปเลยค่ะโกโก้หนึ่งช้อนพูนๆ ก็คนส่วนผสมของแห้งให้ละลายเข้ากับน้ำกาแฟร้อนๆดีก่อน เทนมข้นจืดฟอลคอน สามสิบ มิลลิลิตร นมข้นหวานฟอลคอน สี่สิบ มิลลิลิตร ใช้ช้อนกวาดนมข้นหวานออกมาให้เกลี้ยงๆถ้วยด้วยนะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี เตรียมเครื่องปั่นให้พร้อมตักน้ำแข็งพูนแก้ว สิบแปด ออนซ์ จากนั้นตามด้วยน้ำกาแฟมอคค่าเค็มๆค่ะ เทราดลงไปเลย ปิดฝากดปุ่มปั่นหยาบยาวๆด้านล่างสักพักหนึ่งพอน้ำแข็งเริ่มแตกตัวเราก็ค่อยกดเบอร์ห้าปั่นละเอียดค่ะ พักครึ่งทางแป๊บหนึ่งมาใส่ผง Frappe ของ Long Beach หนึ่ง ช้อนชาหรือใครอยากให้หนืดมากๆก็ สอง ช้อนชาเลยค่ะ ใช้ช้อนช่วยคนผง Frappe ให้กระจายไปรอบๆ จากนั้นก็ปิดฝากดเบอร์ห้าปั่นละเอียดจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อย เทมอคค่าปั่นเข้มๆหนืดๆใส่แก้ว สิบแปด ออนซ์ที่เตรียมไว้ได้เลย จัดแต่งทรงน้ำปั่นด้านบนเล็กน้อยให้ดูน่ารับประทาน ปิดฝาโดมแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองมาชิมดูกันมอคค่าแก้วนี้นะลี่ก็จะเน้นรสโกโก้นำเป็นหลักนะคะ เพราะว่าลี่ชอบโกโก้ชัดกว่า จากนั้นก็จะกาแฟตามค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบกาแฟนำเราก็ปรับสูตรตามโกโก้ที่ลี่เคยแจ้งไว้เมื่อกี้เลย ความหวานความมันกำลังพอดีไม่แซงรสกาแฟกับโกโก้นะคะ ได้ทั้งกลิ่นโกโก้กาแฟตีคู่กันมาเลยไม่มีใครยอมใคร จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมสามารถกดติดตามได้ที่เพจใหม่ของชามาลีหรือว่า YouTube Ngamcheewa Channel ได้เลย เวลาที่อัปโหลดคลิปใหม่เนี่ยมันก็จะได้แจ้งเตือนไปที่เพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกัน